แม่ทำไมถึงยอมติดคุกแทนลูกตัวเอง ความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย และเมื่อคุณรู้ความจริงทั้งหมด คุณอาจไม่มองความรักของแม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่รับผิดแทนลูกเบื้องหลังเรื่องราวสุดสะเทือนใจ ในค่ำคืนที่ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังก้องอยู่ในหัวใจของแม่ เธอยืนอยู่หน้าบ้านเก่าๆที่มืดมิด ลมหนาวพัดแรงจนเสื้อคลุมของเธอปลิวตามลม สายตาของแม่มองไปยังประตูบ้านอย่างหวาดกลัวและกังวล ในความมืดมีเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเรียกหา แต่ก็เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเงามืดนั้น หัวใจแม่เต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาจากอก ร่างกายเริ่มสั่นด้วยความกลัวที่ไม่อาจอธิบาย แม่รู้ว่าลูกชายของเธอทำสิ่งผิดพลาดครั้งใหญ่ แต่แม่กลับต้องรับผิดแทนลูกอย่างไม่อาจปฏิเสธ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา และแม่เห็นชายชุดดำยืนอยู่ในเงามืด สายตาของเขาเย็นชาและไร้ความปราณี แม่ยืนหยัดและเผชิญหน้ากับความจริงนั้น เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ทำให้ใบไม้สั่นสะท้านเหมือนเสียงกระซิบ ความเงียบในคืนฝนพรำนั้นหนักหน่วงและเต็มไปด้วยความตึงเครียด จู่ๆชายชุดดำยื่นมือออกมา และแม่เห็นในมือของเขามีสิ่งที่ทำให้ใจเธอหยุดเต้น สิ่งนั้นคือเอกสารสำคัญที่ยืนยันความผิดของลูกชาย แต่แม่กลับไม่หวั่นไหว เธอรับเอกสารนั้นด้วยมือสั่นเทาแต่แววตายังคงหนักแน่น เสียงฝนหยุดตก แต่ความเงียบกลับทำให้แม่รู้สึกเหมือนถูกกดทับจากความจริงที่โหดร้าย แม่ไม่อาจปริปากบอกใครถึงความลับที่เธอเก็บไว้ในใจ และในคืนนั้นเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครรู้ก็เริ่มเปิดเผย แม่ยอมรับผิดแทนลูกด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะเข้าใจ แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นกลับทำให้ชีวิตของแม่และลูกชายเปลี่ยนไปตลอดกาล ความเงียบในคืนหลังจากที่แม่รับผิดแทนลูกกลับหนักหน่วงขึ้นทุกที เหมือนเสียงในใจของแม่กำลังต่อสู้กับความเจ็บปวดที่ไม่อาจบอกใครได้ ทุกครั้งที่ปิดประตูห้องแม่รู้สึกเหมือนมีเงาร้ายซ่อนอยู่ในมุมมืด กลิ่นชื้นของฝนและดินที่แทรกซึมเข้ามาผ่านหน้าต่างทำให้บรรยากาศรอบตัวแม่ดูทึมเทาและเย็นยะเยือก วันแล้ววันเล่าแม่ต้องเผชิญหน้ากับสายตาที่สงสัยของคนรอบข้าง คำพูดที่แอบกระซิบเบาๆถึงความผิดที่แท้จริงของลูก แต่ไม่มีใครรู้ว่าแม่แบกรับทุกอย่างไว้เพียงผู้เดียว หัวใจของแม่แตกสลายทุกครั้งที่เห็นลูกชายเงียบขรึมและแอบซ่อนความกลัวในดวงตา คืนหนึ่งแม่ตื่นขึ้นกลางดึกเพราะเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบา เสียงนั้นเหมือนลอยมาจากห้องของลูกชาย แม่เดินอย่างระมัดระวังผ่านทางเดินไม้เก่าที่เสียงกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า ลมหายใจแม่ติดขัดเมื่อเธอเห็นลูกนั่งอยู่มุมห้องท่ามกลางความมืดมิดและแสงจากโคมไฟที่ริบหรี่ ลูกชายไม่พูดอะไร แต่สายตาของเขาบอกเล่าเรื่องราวที่แม่ไม่เคยได้ยิน ความรู้สึกผิดและความกลัวผสมปนเปกันจนทำให้แม่แทบหายใจไม่ออก แม่ลูบหัวลูกอย่างแผ่วเบามือที่สั่นไหวของลูกทำให้แม่รู้ว่าเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงกำลังจะมาถึง วันรุ่งขึ้นแม่ตัดสินใจพาลูกไปพบคนที่แม่เชื่อว่าจะช่วยได้ ระหว่างทางแม่มองท้องฟ้าที่เริ่มเปิดมองดูแสงแดดที่สาดส่องผ่านต้นไม้ใหญ่ แต่หัวใจแม่ยังคงปวดร้าวเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆแม่รู้ว่าการรับผิดแทนลูกไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูด แต่มันคือการต่อสู้ที่ยาวนานและไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อถึงที่หมายแม่และลูกต้องเผชิญหน้ากับความจริงอีกครั้ง เสียงพูดคุยที่ค่อยๆเปิดเผยเรื่องราวที่ซ่อนเร้นอยู่ และในช่วงเวลานั้นเองแม่ได้รู้ว่าเบื้องหลังความผิดพลาดของลูก มีสิ่งที่ใหญ่กว่าความผิดเพียงอย่างเดียว คือความเจ็บปวดที่ลูกเก็บซ่อนไว้ แม่ตัดสินใจยืนหยัดเพื่อปกป้องลูกแม้จะต้องแลกด้วยทุกอย่างที่มี และในความมืดมิดของวันนั้น แม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังยากลำบาก แต่แม่จะไม่ปล่อยมือจากลูก เพราะความรักของแม่คือแสงสว่างเดียว ในคืนที่มืดมนที่สุดของชีวิตทั้งคู่ แม่และลูกเดินออกจากที่นั่นด้วยหัวใจหนักอึ้ง ความรู้สึกเหมือนมีเงาใหญ่กดทับอกของแม่ทุกก้าวเดิน แต่แม่ยังคงยิ้มเพื่อปลอบใจลูกแม้ในใจจะปวดร้าวลึกซึ้ง กลับถึงบ้านแม่เปิดไฟที่ห้องนั่งเล่น แสงสว่างส่องกระทบกับใบหน้าที่เหนื่อยล้าของลูกชาย แม่ถามเบาๆด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง ลูกยังสู้ไหวไหม ลูกชายเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้าอย่างอ่อนแรง แม่รู้ว่าลูกไม่ต้องการคำพูดมากมาย แต่ต้องการเพียงใครสักคนที่อยู่เคียงข้าง คืนวันผ่านไปเสียงนาฬิกาดังก้องในห้องเงียบๆ แม่มักนั่งมองลูกชายที่นอนหลับอย่างเหน็ดเหนื่อย ในใจแม่เตือนตัวเองว่าความรักและความอดทนจะเป็นพลังที่ทำให้ผ่านพ้นเรื่องร้ายนี้ไปได้ วันหนึ่งแม่ได้รับโทรศัพท์จากคนที่แม่ไม่คาดคิดว่าจะได้ยินเสียง เสียงนั้นสั่นเครือแต่หนักแน่น แม่ครับผมต้องการบอกความจริงทั้งหมด หัวใจแม่เต้นแรงกว่าเดิม แม่รู้ว่าสิ่งที่จะได้รับฟังนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอีกครั้ง ความลับที่ลูกเก็บไว้นานกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงในโทรศัพท์ค่อยๆเล่าเรื่องราวที่ซ่อนเร้นมานาน เรื่องของการถูกบังคับเรื่องของความกลัวที่ลูกเผชิญ แม่ฟังด้วยความตั้งใจและใจที่แตกสลาย แต่แม่ก็ยังยืนยันในความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คืนวันถัดมาแม่และลูกนั่งคุยกันอย่างเปิดใจ ทั้งคู่ร้องไห้และปลอบใจซึ่งกันและกัน แม่บอกลูกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่จะอยู่ข้างๆไม่ว่าลูกจะต้องเผชิญกับอะไร แต่ในใจแม่เองก็รู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะบางครั้งความจริงที่สะเทือนใจ กลับหนักหน่วงเกินกว่าที่ใครจะรับไหว แม่จึงตั้งใจว่าจะใช้ทุกแรงใจ ทุกหยาดเหงื่อและน้ำตา เพื่อให้ลูกได้มีโอกาสแก้ไข และเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่แม่ก็พร้อมจะเดินไปด้วยกันกับลูก ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและความรักที่ไม่สิ้นสุด วันเวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แม่และลูกต้องเผชิญกับสายตาของผู้คนที่เปลี่ยนไป เสียงวิจารณ์และคำถามที่ไม่เคยหยุดตามหลอกหลอนในใจ แต่แม่ยังคงยืนหยัดด้วยความกล้าที่จะเผชิญหน้าทุกอย่าง คืนหนึ่งหลังจากที่ลูกนั่งนิ่งเงียบอยู่ในห้องนานหลายชั่วโมง แม่จึงเข้าไปนั่งข้างๆ เธอเอื้อมมือไปจับมือของลูกไว้แน่น ลมหายใจของทั้งสองคนสอดประสานกันในความเงียบ แม่จะไม่ปล่อยมือจากลูกไม่ว่าลูกจะล้มลงกี่ครั้งก็ตาม เสียงแม่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความมั่นคง ลูกชายเงยหน้ามองแม่น้ำตาค่อยๆไหลออกมาจากดวงตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด แม่รู้ว่าช่วงเวลานี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เพราะความรักของแม่ไม่ได้มีแค่เพียงคำพูด แต่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ลูกกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง วันรุ่งขึ้นลูกชายเริ่มเปลี่ยนแปลง เขาพยายามกลับไปเรียนและทำงานเพื่อชดใช้สิ่งที่ผิดพลาด แม่คอยเป็นกำลังใจเงียบๆอยู่ข้างหลังไม่ว่าลูกจะเจออุปสรรคอะไร แต่ในใจแม่ยังคงมีความกังวลซ่อนอยู่ เพราะเธอรู้ว่าเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ และบางครั้งความจริงก็ยังตามหลอกหลอนให้ทั้งคู่ต้องเผชิญ คืนหนึ่งแม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่ปลายสาย เสียงนั้นหนักแน่นและไม่คาดคิด แม่ครับผมพร้อมจะยอมรับความจริงทั้งหมดแล้ว น้ำตาของแม่ไหลออกมาอย่างไม่อาจหยุดยั้ง ความเจ็บปวดความหวังและความรักผสมปนเปกันในใจ แม่รู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะผ่านมันไปด้วยกัน แม่ยืนหยัดในบทบาทของผู้ปกป้อง ลูกชายเริ่มเดินออกจากความมืดมิดของอดีต และเบื้องหลังเรื่องราวสุดสะเทือนใจนี้ คือความรักที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าคำใดจะบรรยายได้ ชีวิตอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่แม่และลูกได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงและเดินหน้าต่อไป ในโลกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการให้อภัย แม่รับผิดแทนลูกไม่ใช่แค่การเสียสละ แต่มันคือบทเรียนชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใจและหัวใจทั้งสองคน ในที่สุดแม่และลูกก็ได้พบกับแสงสว่างแห่งความหวัง ที่แม้จะเลือนรางแต่ก็ยืนหยัดให้ทั้งคู่เดินไปด้วยกันอย่างไม่หวั่นไหว แสงสว่างแห่งความหวังนั้นไม่ได้มาอย่างง่ายดาย แต่ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาที่รินไหลไม่หยุด แม่และลูกชายเดินผ่านคืนอันยาวนานที่เต็มไปด้วยความมืด แต่หัวใจทั้งสองยังคงไม่ยอมแพ้ ทุกเช้าที่แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่าง แม่จะนั่งอยู่ข้างๆลูกชาย พูดคุยและฟังเรื่องราวที่ลูกเล่าแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะแม่รู้ว่าในความเรียบง่ายนั้น คือการเติมเต็มความอบอุ่นที่ขาดหายไปในใจของลูก ลูกชายเริ่มกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง แม้จะยังมีเงาของอดีตคอยตามหลอกหลอน แต่เขาก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับมันอย่างเข้มแข็ง แม่เป็นเหมือนเสาหลักที่ไม่เคยโอนเอ็น คอย support ลูกในทุกย่างก้าว แต่แล้วคืนหนึ่งความสงบสุขก็สั่นคลอน เสียงโทรศัพท์ดังกึกก้องในความมืด เสียงนั้นนำข่าวที่ทำให้แม่และลูกต้องหยุดหายใจ ความลับบางอย่างที่คิดว่าเก็บไว้ได้ตลอดไป กลับถูกเปิดเผยออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว แม่รู้ทันทีว่าชีวิตของพวกเขากำลังถูกทดสอบอีกครั้ง ครั้งนี้หนักหนากว่าครั้งไหนๆ หัวใจแม่แทบแตกสลายแต่เธอยังคงยืนหยัด ยืนยันที่จะปกป้องลูกชายด้วยทุกวิถีทาง แม่และลูกเดินเข้าสู่การเผชิญหน้ากับความจริงอีกครั้ง บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงหัวใจเต้นดังในอกเหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหว ทุกอย่างราวกับถูกแขวนอยู่บนเส้นด้ายเสี่ยงตาย แม่ยกมือขึ้นแตะใบหน้าของลูกเบาๆ ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยความรักและกำลังใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่จะอยู่ตรงนี้เสมอ ลูกชายพยักหน้าน้ำตาไหลรินจากดวงตา ความรู้สึกเจ็บปวดผสมปนเปกับความหวัง เขารู้ว่าแม่คือกำลังใจที่แท้จริงในชีวิตนี้ เรื่องราวยังไม่จบง่ายๆ แต่แม่และลูกพร้อมจะเผชิญกับมันไปด้วยกัน เพราะในที่สุดพวกเขาได้เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การรับผิดแทนกัน แต่คือการยืนหยัดเคียงข้างกัน แม้ในวันที่มืดมนที่สุดของชีวิต ในวันที่โลกภายนอกดูเหมือนจะถล่มทลายลงมา แม่และลูกชายกลับยืนหยัดอย่างเข้มแข็งมากกว่าที่เคยเป็น พวกเขาเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเจ็บปวด ด้วยความอดทนและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความทรงจำที่เคยเป็นแผลลึกในใจเริ่มถูกเยียวยา แม้ว่าจะยังมีบางครั้งที่น้ำตาจะไหลออกมาอย่างไม่ตั้งใจ แต่แม่และลูกชายก็ไม่ยอมให้ความทุกข์ทรมานกลายเป็นอุปสรรค พวกเขากลับใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เดินหน้าต่อไป เสียงหัวเราะเล็กๆที่เคยหายไป เริ่มกลับมาในบ้านหลังเล็กหลังนั้น กลิ่นอาหารที่แม่ปรุงด้วยใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นทำให้บรรยากาศรอบตัวอบอวลไปด้วยความรักที่แท้จริง ลูกชายเริ่มมองเห็นอนาคตที่สดใสขึ้นทีละน้อย แม้จะยังมีรอยแผลในใจแต่เขาเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเชื่อมั่นว่าเขาสามารถก้าวข้ามมันไปได้ด้วยตัวเอง แม่ยังคงคอยเป็นที่พึ่งพิงอย่างไม่ลดละ คอยจับมือและพูดคำปลอบโยนในยามที่ลูกอ่อนแอ ความรักของแม่ไม่เคยลดลงแม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว และนั่นคือพลังที่ทำให้ลูกชายยืนหยัดได้อย่างมั่นคง คืนหนึ่งเมื่อพวกเขานั่งมองดาวบนท้องฟ้า แม่ก็บอกกับลูกว่า แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่เราไม่เคยเดินทางคนเดียว เพราะแม่จะอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกชายยิ้มและจับมือแม่แน่น ความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วหัวใจทำให้เขารู้ว่าทุกบททดสอบที่ผ่านมา ล้วนมีความหมายและคุณค่าในตัวมันเอง เรื่องราวของแม่ที่รับผิดแทนลูก ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของความเจ็บปวดและความสูญเสีย แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้ทั้งสองรู้จักความรักแท้จริง และความเข้มแข็งที่เกิดจากการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ในที่สุดแม่และลูกชายก็ได้เรียนรู้ว่า แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ด้วยความรักและความเชื่อมั่น พวกเขาจะสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรค และพบกับแสงสว่างในวันที่มืดมิดที่สุดของชีวิต แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปี แผลใจที่เคยลึกและเจ็บปวดก็ไม่เคยหายไปโดยสิ้นเชิง แต่แม่และลูกชายเลือกที่จะไม่ปล่อยให้อดีตกำหนดชีวิตของพวกเขาอีกต่อไป พวกเขาเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเจ็บปวดและก้าวไปข้างหน้าด้วยความหวังและความฝันใหม่ แม่ยังคงเป็นเสาหลักที่มั่นคงในชีวิตของลูก เธอไม่เคยหยุดให้กำลังใจและสนับสนุนเขาในทุกๆวัน แม้บางครั้งเสียงหัวเราะของลูกจะยังแผ่วเบา แต่แม่ก็รู้ว่ามันเป็นสัญญาณของการฟื้นฟูใจอย่างช้าๆแต่มั่นคง ลูกชายเริ่มมีความฝันใหม่ เขาตั้งใจจะทำงานหนักเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเองแต่เพื่อแม่ที่ยอมรับผิดแทนเขา และเพื่อคนที่เคยเชื่อใจและรักเขาอย่างแท้จริง วันหนึ่งลูกชายตัดสินใจบอกความจริงทั้งหมดต่อสาธารณะ ไม่ใช่เพื่อหาใครมาสงสาร แต่เพื่อบอกเล่าความจริงและขอรับผิดชอบอย่างตรงไปตรงมา แม่นั่งฟังเขาพูดด้วยใจที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและรัก ในคืนที่มีดาวเต็มฟ้า แม่และลูกชายเดินไปยังสวนหลังบ้าน พวกเขาจับมือกันแน่น และมองขึ้นไปยังฟากฟ้าที่กว้างใหญ่ไกลสุดลูกหลูกตา ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แม่ก็พร้อมจะเดินเคียงข้างลูกเสมอ แม่พูดด้วยเสียงที่อบอุ่นและหนักแน่น ลูกชายยิ้มอย่างอ่อนโยน ขอบคุณแม่สำหรับทุกอย่างที่แม่ทำให้ ผมจะไม่ปล่อยให้แม่ผิดหวัง ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ไหวพลิ้วอย่างอ่อนโยน เหมือนเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ ความรักและความเข้าใจระหว่างแม่กับลูก กลายเป็นแรงผลักดันที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรื่องราวของแม่ที่รับผิดแทนลูก ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเศร้าหรือความเจ็บปวดเท่านั้น แต่เป็นบทเรียนของชีวิต ที่สอนให้รู้จักการให้อภัย ความอดทน และความรักที่แท้จริง ในวันที่แสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องผ่านหน้าต่าง แม่และลูกชายทั้งสองยิ้มให้กัน พร้อมกับความหวังใหม่ในใจ ว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยบททดสอบนี้ จะนำพาพวกเขาไปสู่อนาคตที่สดใสและสงบสุขอย่างแท้จริง แม้ว่าอนาคตยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่แม่และลูกชายมีความมั่นใจในเส้นทางที่เลือกเดิน ทุกก้าวย่างของพวกเขาเต็มไปด้วยความหมาย เพราะพวกเขาเดินด้วยหัวใจที่แข็งแรงและเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ในวันที่ฟ้าสดใสแม่ได้จัดงานเล็กๆภายในบ้าน เชิญเพื่อนบ้านและคนรู้จักมาร่วมแบ่งปันความสุข แม่อยากให้ทุกคนเห็นว่าความรักและการให้อภัยนั้นมีพลังมากเพียงใด และแม้เรื่องราวของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ได้ ลูกชายยืนขึ้นกล่าวขอบคุณด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง เขาบอกเล่าเรื่องราวของความผิดพลาดที่ผ่านมา และวิธีที่แม่ได้ช่วยรับผิดแทนและไม่ยอมทิ้งเขาไปไหน คำพูดของเขาทำให้หลายคนในงานรู้สึกประทับใจและซาบซึ้งใจ หลังจากงานเลิกแม่กับลูกชายเดินกลับบ้านด้วยกัน ความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความเงียบที่หนักหน่วง แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจ พวกเขารู้ว่าชีวิตนี้จะยังมีวันใหม่ และบททดสอบใหม่ๆ รออยู่ข้างหน้า แต่ด้วยความรักและความเข้มแข็งที่มีร่วมกัน ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้พวกเขาแยกจากกันได้ แม่หยิบมือของลูกขึ้นมาแน่น และพูดด้วยเสียงที่อบอุ่นเหมือนทุกครั้ง ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามแม่จะอยู่ข้างๆลูกเสมอ ลูกชายมองตาแม่อย่างซาบซึ้งใจ ผมจะเดินไปพร้อมกับแม่และทำให้แม่ภูมิใจ ในค่ำคืนที่ดาวระยิบระยับบนฟากฟ้า แม่และลูกชายได้เรียนรู้ว่าความรักแท้จริงนั้น ไม่ใช่แค่การรับผิดแทนกันในยามยากลำบาก แต่คือการเดินเคียงข้างกันอย่างไม่หวั่นไหว และการเปิดใจยอมรับทุกบทเรียนที่ชีวิตนำมาให้ เรื่องราวของแม่และลูกชาย กลายเป็นบทเพลงแห่งความหวังและความอดทน ที่ไม่มีวันจางหายไปจากใจของทั้งสองคน แม้โลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน แต่สายใยรักระหว่างแม่กับลูก จะคงอยู่ตลอดไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด คืนหนึ่งในฤดูฝน เสียงฝนตกโปรยปรายเบาๆทะลุผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องเล็กๆของแม่และลูกชาย บรรยากาศเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นในหัวใจของทั้งสอง แม่มองลูกชายที่นั่งอยู่ริมหน้าต่าง ดวงตาของเขามองออกไปยังฟ้าครึ้มที่ยังคงโปรยปรายหยดน้ำ แม่รู้ดีว่าเรื่องราวที่ผ่านมาไม่ง่ายเลยสำหรับเขา แต่วันนี้ลูกชายกลับมีแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญ แม่ขอโทษที่ทำให้แม่ต้องลำบาก ลูกชายพูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ แม่ยิ้มและกุมมือเขาแน่นกว่าเดิม แม่ไม่ได้ลำบากเลยแม่แค่มีความรักให้ลูกมากกว่าทุกสิ่ง เสียงฝนกระทบหลังคาเป็นจังหวะประสานกับหัวใจที่เต้นอย่างสงบ แม่และลูกชายได้ใช้เวลานั้นเพื่อพูดคุยถึงอนาคตที่พวกเขาอยากสร้างร่วมกัน อนาคตที่แม้จะไม่ง่ายดายแต่เต็มไปด้วยความหวังและการเริ่มต้นใหม่ ในวันต่อมาลูกชายได้พบกับโอกาสใหม่ในการทำงาน เขาตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเอง แม่คอยอยู่ข้างๆให้กำลังใจและสนับสนุนในทุกขั้นตอน เพราะแม่เชื่อว่าลูกชายมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้จริงๆ เวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกชายแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทั้งสองได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและกันลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ไม่มีอะไรจะมาทำลายสายใยที่ผูกพันหัวใจของพวกเขาได้ เรื่องราวที่เคยเป็นบาดแผล ค่อยๆเปลี่ยนเป็นบทเรียนชีวิตอันล้ำค่า แม่และลูกชายยังคงเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แม้เส้นทางจะขรุขระและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ด้วยความรักและความหวัง พวกเขาจะก้าวผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน และในที่สุดแม่และลูกก็รู้ว่า ความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แค่การรับผิดแทนกัน แต่คือการยืนหยัดเคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวใดในชีวิต พวกเขาจะเผชิญหน้ามันไปด้วยกันด้วยหัวใจที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยความหวัง ความหวังนั้นกลายเป็นแสงนำทางในคืนมืดมิด แม่และลูกชายเดินเคียงข้างกันอย่างมั่นคง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งและอบอุ่น แม้ว่าบางครั้งสายลมแห่งอดีตจะพัดผ่านมาอย่างแรง แต่พวกเขาก็ไม่เคยปล่อยมือจากกัน วันหนึ่งลูกชายได้รับจดหมายจากองค์กรหนึ่ง ที่ให้โอกาสในการเรียนรู้เพิ่มเติม จดหมายฉบับนั้นเหมือนเป็นของขวัญที่ฟ้าส่งมาให้ แม่ยิ้มอย่างภูมิใจในตัวลูกชายที่ไม่ยอมแพ้ และรู้ว่าอนาคตของเขายังมีความเป็นไปได้อีกมากมาย การเดินทางของลูกชายยังไม่จบเพียงเท่านี้ แต่ครั้งนี้เขาเดินไปพร้อมกับแม่ที่เป็นทั้งที่พึ่งและแรงผลักดัน แม่ได้สอนให้เขารู้จักคุณค่าของความอดทน และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ในคืนที่ฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว แม่และลูกชายมองขึ้นไปบนฟากฟ้าอย่างสงบ ดวงดาวแต่ละดวงเหมือนสะท้อนความฝันและความหวังของพวกเขา เสียงหัวใจเต้นสอดประสานกับเสียงลมหายใจของกันและกัน แม่ลูกชายพูดเสียงแผ่วเบา ขอบคุณที่แม่ไม่เคยยอมแพ้กับผม แม่ยิ้มและกุมมือเขาแน่น แม่รักลูกเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้เรื่องราวจะยังไม่สิ้นสุด แต่แม่และลูกชายได้เรียนรู้ว่าความรักและความเชื่อใจนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาผ่านพ้นความมืดมิดไปได้ และพวกเขาจะเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง เพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวัง เรื่องราวของแม่ที่รับผิดแทนลูก ไม่ได้เป็นแค่บทสะเทือนใจ แต่เป็นบทเพลงชีวิตที่สอนให้รู้จักความรักแท้จริง และการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่สิ้นสุด พร้อมกับคำสัญญาว่าจะไม่ปล่อยมือกันในทุกเส้นทางแห่งชีวิต ปีแล้วปีเล่า แม่กับลูกชายใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังเล็กที่เต็มไปด้วยความทรงจำ แม้ว่าบางวันจะมีเมฆหมอกคลุมฟ้า แต่ความอบอุ่นในใจของทั้งสองคนยังคงไม่จางหาย ลูกชายเติบโตขึ้นทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ เขาเริ่มเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบ พร้อมจะเผชิญหน้ากับโลกที่กว้างใหญ่ด้วยความกล้าและความมั่นใจ แม่ยังคงอยู่เคียงข้างเสมอเหมือนแสงสว่างในคืนที่มืดมิด ในวันที่ลูกชายได้รับโอกาสในการทำงานที่เขาฝันไว้ แม่รู้สึกปลื้มปิติอย่างลึกซึ้ง เพราะสิ่งที่เขาทำได้ไม่ใช่แค่การประสบความสำเร็จ แต่คือการพิสูจน์ว่าความรักและการเสียสละของแม่ไม่สูญเปล่า บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข สิ่งที่เคยเป็นบาดแผลในอดีตกลายเป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจ แม่และลูกชายใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น พูดคุยและวางแผนสำหรับอนาคตที่จะมาถึง แม้จะมีอุปสรรคและความท้าทายใหม่ๆรออยู่ แต่พวกเขาก็ไม่หวั่นไหว เพราะในใจของแม่และลูกชาย มีความเชื่อมั่นในพลังของความรักที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย คืนหนึ่งแม่กับลูกชายได้เดินทางไปยังสถานที่หนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด พวกเขายืนอยู่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ทั้งความเจ็บปวดและความหวังสลับกันอย่างลึกซึ้ง แม่พูดกับลูกชายด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เราผ่านมันมาได้ด้วยกันและเราจะเดินหน้าต่อไปด้วยกันเสมอ ลูกชายตอบกลับด้วยรอยยิ้มและน้ำตาที่ไหลริน ขอบคุณแม่สำหรับทุกอย่างผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง ความรักและความผูกพันของแม่และลูกชาย กลายเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความเข้มแข็งของหัวใจมนุษย์ ไม่ว่าจะเผชิญกับความมืดมนแค่ไหน แสงแห่งความรักก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ก้าวผ่านมันไปได้เสมอ เรื่องราวนี้ยังคงดำเนินต่อไป ในหัวใจของแม่และลูกชายที่ไม่เคยหยุดรักและเชื่อมั่นกันและกัน เป็นบทเพลงแห่งชีวิตที่ไม่มีวันจบสิ้น ที่เต็มไปด้วยความหวังและความรักที่แท้จริง แสงแดดยามเช้าอบอุ่นส่องผ่านหน้าต่างห้องเก่า แม่ยืนอยู่หน้าเตาไฟค่อยๆตักแกงจืดใส่ถ้วย กลิ่นหอมอ่อนๆลอยคลุ้งไปทั่วบ้าน ลูกชายเดินเข้ามาเงียบๆจากข้างหลัง ก้มลงกอดแม่อย่างแนบแน่น แม่ครับ ผมรักแม่ เสียงเขาอ่อนโยนแต่มั่นคง แม่หยุดมือแล้วหันมามองลูกด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยแสงแห่งความภูมิใจ แม่ก็รักลูกเสมอมาและตลอดไป ทั้งสองนั่งลงที่โต๊ะอาหาร บนโต๊ะมีเพียงอาหารง่ายๆแต่เต็มไปด้วยความหมาย มันไม่ใช่แค่ข้าวกับแกง แต่มันคือการแบ่งปันการให้อภัย และความผูกพันที่สานต่อมาจากวันเวลาที่ยากที่สุด เสียงลมเบาๆพัดผ่านผ้าม่าน แสงแดดสะท้อนลงบนใบหน้าแม่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ลูกชายมองดูเธอแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า แม่ครับ ต่อให้วันหนึ่งผมต้องเดินห่างจากบ้านนี้ไปไกลแค่ไหน หัวใจผมก็ยังอยู่ตรงนี้ข้างแม่เสมอ แม่ยิ้มน้ำตาซึมเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะหัวใจที่เปลี่ยนไปด้วยความสุข ชีวิตที่ผ่านพ้นเรื่องราวมากมาย สอนให้ทั้งสองเข้าใจว่า สิ่งสำคัญที่สุดในโลกนี้ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่ยังอยู่เคียงข้าง แม้ในวันที่มืดมิดที่สุด และในเช้าวันนั้น ภายใต้หลังคาบ้านหลังเล็ก เรื่องราวของแม่ที่เคยรับผิดแทนลูก ได้จบลงอย่างสงบและงดงาม ไม่ใช่เพราะความทุกข์จางหาย แต่เพราะความรักนั้นยังคงอยู่ และจะอยู่ตลอดไป